ก่อนอื่นสินะ วันนี้เราจะพูดถึง vivo V60e ที่เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มาพร้อมกับสเปคที่น่าติดตามมาก ๆ ทั้งกล้องความละเอียดสูง 200MP และแบตเตอรี่ใหญ่ 6500mAh ทำให้เป็นเครื่องที่น่าสนใจมาก ๆ สำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีคุณภาพดีและราคาเหมาะสม แต่ก่อนที่เราจะลงลึกลงเอาไว้มาดูกันว่า vivo V60e มีสเปคอะไรบ้างกันนะ สเปคกล้องระดับเรือธง vivo V60e มาพร้อมกับกล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง 200MP ทำงานร่วมกับเลนส์ Ultra WIDE ความละเอียด 8MP ทำให้เป็นสมาร์ทโฟนกล้อง 200MP รุ่นแรกของ vivo ที่มีราคาต่ำกว่า 40,000 รูปี ราว 17,500 บาท ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่น่าสนใจมาก ๆ สำหรับคนที่ต้องการกล้องคุณภาพดี แต่ไม่ต้องการให้เป็นเครื่องแรงมากเกินไป แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ กล้องหน้าของ vivo V60e ก็ไม่น้อยหน้าเลยมีความละเอียดมาถึง 50MP สำหรับการเซลฟี่และวิดีโอคอลพร้อมระบบ Auto Focus ทำให้การถ่ายรูปของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ หน้าจอ แบตเตอรี่และประสิทธิภาพ vivo V60e มาพร้อมกับหน้าจอดีไซน์โค้ง 4 ด้าน Quad Curved Display ทำให้การใช้งานเครื่องมันเป็นเรื่องสบายๆ และสวยงามมากๆ พร้อมกับหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเป็นชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 7360 Turbo SoC ที่มีประสิทธิภาพดีและรองรับการเล่นเกมและงานที่ต้องการประสิทธิภาพสูง แต่จุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายถึง 6500 mAh ซึ่งรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วผ่านสาย 90W ทำให้คุณสามารถใช้งานเครื่องได้ยาวนานและชาร์จกลับได้รวดเร็วทำให้ไม่ต้องกังวลว่าจะหมดแบตเมื่อออกไปข้างนอก มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นและฟีเจอร์อื่น ๆ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือมาตรฐานการกันน้ำและฝุ่นระดับสูงถึง IP68 และ IP69 ซึ่งเป็นสิ่งที่คุ้นเคยในมือถือระดับเรือธงทำให้คุณสามารถใช้งานเครื่องได้อย่างสบายใจแม้ว่าจะเป็นการใช้งานที่มีความเป็นไปได้ที่จะต้องเจอน้ำหรือฝุ่น นอกจากนี้ยังรองรับ NFC และทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่ครอบทับด้วย FuntouchOS 15 ตั้งแต่แกะกล่องทำให้คุณสามารถใช้งานเครื่องได้อย่างสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพสูง สรุปราคาและสีที่วางจำหน่าย vivo V60e คาดว่าจะเปิดตัวในอินเดียเร็วๆนี้ โดยจะมีให้เลือก 2 สีได้แก่ Elite Purple สีม่วง และ Noble Gold สีทอง สำหรับราคาที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้มีรายละเอียดดังนี้ รุ่น 8GB 128GB ราคา 34,999 รูปี ประมาณ 15,400 บาท รุ่น 8GB 256GB ราคา 36,999 รูปี ประมาณ 16,300 บาท รุ่น 12GB 256GB ราคา 38,999 รูปี ประมาณ 17,200 บาท แล้วคุณคิดว่าจะเลือกรุ่นไหนกันนะ หรือคิดว่ารุ่นใดที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณที่สุด มาถามตัวเองกันและแบ่งปันความคิดเห็นในกาดคอมเมนต์ด้านล่างนะ